สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้แอดมินก็มีข่าวดีสำหรับยูเครน โดยพวกเขานั้นมีความคืบหน้าในการรบในบริเวณพื้นที่ของเคอร์ซอน หลังจากกองทัพรัสเซียกำลังสาละวนสำหรับการบุกเข้าไปในอัฟดีอิฟกา ยูเครนจึงได้ใช้โอกาสนี้ในการสวนกลับ ส่วนรายละเอียดในเนื้อหาข่าวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวแอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้กองทัพยูเครนได้ออกมากล่าวว่าพวกเขามีความก้าวหน้าครั้งสำคัญจากการโจมตีหลายครั้งบนฝั่งตะวันออกของแม่น้ำดนิเปอร์ที่ทางการรัสเซียยึดครองอยู่ ยูเครนได้ปฏิบัติการยกพลขึ้นบกในหลายจุดและสามารถประสบผลสำเร็จบนฝั่งซ้ายของแม่น้ำดนิเปอร์ตามแนวรบในพื้นที่ของเคอร์ซอนและสามารถสถาปนาหัวหาดได้จำนวนหลายแห่งส่วนกองทัพรัสเซียเองก็ได้ออกมายอมรับเป็นครั้งแรกในรอบสัปดาห์นี้ว่ากองกำลังของยูเครนสามารถยึดดินแดนบางส่วนในบริเวณพื้นที่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำดนิเปอร์กลับคืนไปได้ ทั้งนี้กองกำลังรัสเซียและยูเครนได้ตั้งมั่นอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำเดนิเปอร์นับตั้งแต่รัสเซียได้ถอนทหารออกจากทางทิศตะวันตกของภูมิภาคเคอร์ซอนเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วอย่างไรก็ตามทั้งสองฝ่ายก็ยังคงมีการประทะกันอย่างประปรายมีการดวลปืนใหญ่สนามกันเกิดขึ้นเป็นประจำส่วนเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมายูเครนได้ทำการยกพลขึ้นบกในบริเวณพื้นที่แห่งนี้เพิ่มมากขึ้นและมีความคืบหน้าในการสถาปนาหัวหาดเพิ่มเติมในช่วงของ 1-2 สัปดาห์นี้ครับถือว่าเป็นข่าวดีของกองทัพยูเครนเพราะว่ากองทัพรัสเซียกำลังทุ่มเทความสนใจในพื้นที่ทางด้านทิศตะวันออกเป็นอย่างมากก่อนฤดูหนาวจะเดินทางมาถึงรัสเซียมีเป้าหมายที่จะมีชัยชนะครั้งสำคัญก่อนที่ปูตินจะมีการเลือกตั้งภายในประเทศในเดือนมีนาคมของปีหน้าดังนั้นรัสเซียจึงได้นำกำลังเข้าจู่โจมกองทัพยูเครนอย่างหนักในบริเวณพื้นที่ของเมืองอัฟดีอิฟกาเมืองบักมุตและเมืองทางตอนเหนือแถวแถวเมืองคูเปียนแต่ทว่าไม่ประสบผลสำเร็จมากนักรัสเซียได้พื้นที่ไปเพียงเล็กน้อยแต่ว่าเสียกำลังพลไปมากเลยทีเดียวครับ ส่วนกองทัพยูเครนก็สามารถยันกองทัพรัสเซียเอาไว้ได้ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะที่อัฟดีอิฟกา พวกเขาไม่เฉพาะทำการตั้งรับได้อย่างแข็งแกร่ง แต่พวกเขายังสามารถทำลายกำลังพล และอาวุธหนักของทางรัสเซียไปได้เป็นจำนวนมากอีกด้วยครับ ส่วนการรุกลงไปในบริเวณพื้นที่ของเคอร์ซอน ยูเครนมีแผนที่จะตัดขาดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของทางรัสเซียที่มาจากไครเมียไปยังเคอร์ซอนและซาปอริเซีย หากว่ายูเครนทำได้สำเร็จ กองทัพรัสเซียจะลำบากแน่นอนในฤดูหนาวที่จะเดินทางมาถึงนี้ครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่อื่นๆกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปที่รัสเซียกันก่อน ที่แคว้นโวโกกราดก็ถูกทางการของยูเครนได้ใช้โดรนบินเข้าไปโจมตีคลังเก็บอาวุธขนาดใหญ่ของทางรัสเซีย จากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็สามารถทำลายคลังเก็บอาวุธของทางรัสเซียได้ มีการระเบิดเกิดขึ้น ซึ่งสามารถมองเห็นได้จากระยะไกลครับ และถ้าหากว่าเราได้ดูจากแผนที่แล้ว เราจะเห็นว่ามันอยู่ห่างจากประเทศยูเครนมาก ดังนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงว่าสายลับชาวยูเครน หรือว่ากลุ่มต่อต้านรัสเซีย จะนำโดรนขึ้นบินจากดินแดนของรัสเซีย ก่อนที่จะเข้าไปโจมตีคลังเก็บอาวุธดังกล่าวเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันที่ซูมี่กันบ้างนะครับ ในจุดนี้มีข่าวว่าทางการของยูเครนสามารถรุกโต้ตอบกลับกองทัพรัสเซีย และสามารถยึดพื้นที่กลับคืนมาได้เล็กน้อยครับ การรบนั้นก็มีอยู่ในหลากหลายพื้นที่ โดยแอดมินจะนำภาพวิดีโอการใช้งานยานเกราะแบบแบตเตอรี่ของทหารยูเครน เข้าทำการจู่โจมที่ตั้งรับของรัสเซีย โดยทหารรัสเซียได้ยึดหมู่บ้านแห่งหนึ่งเอาไว้เป็นที่ตั้งรับนะครับ แต่ว่าทางการของยูเครนก็ได้ส่งยานเกราะชนิดนี้เข้าไปประทะกันแบบดุเดือด โดยแบตเตอรี่นั้นก็สามารถทำผลงานได้ดีในหลายสมรภูมิ อย่างไรก็ตามยานเกราะชนิดนี้ มันก็ไม่ได้ถึกทนหรือว่าเป็นอาวุธมาจากต่างดาวนะครับ ก็ถูกทางการของรัสเซียสามารถทำลายลงได้เช่นกัน แต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือยานเกราะจากฝั่งตะวันตกนั้น มันไม่ได้ป้อมบินหรือว่าระเบิดไปทั้งคันแบบง่ายๆ จะเห็นว่าสภาพที่ถูกทำลายนั้น สภาพของมันก็ยังดีอยู่ และมีฝาท้ายเปิดออกคาดว่านักรบของทางยูเครนนั้นจะสามารถเอาตัวรอดออกมาจากยานเกราะได้ครับ ส่วนวิดีโอต่อมาจะเป็นภาพการทำลายรถถังของทางรัสเซีย จากปืนใหญ่สนามขนาด 155 มิลลิเมตรของทางยูเครนนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ายูเครนนั้นสามารถทำการยิงปืนใหญ่ได้อย่างแม่นยำ สิ่งนี้สามารถหยุดยั้งการรุกของทางรัสเซียได้มานักต่อนักแล้วครับ ทั้งนี้ก็น่าเห็นใจยูเครนเช่นกันนะครับคุณผู้ชม ช่วงหลังมานี้เซเลนสกี้ก็ได้ออกมาบ่นว่าตั้งแต่เกิดสงครามระหว่างอิสราเอลและฮามาสนั้น การส่งกระสุนปืนใหญ่มายังยูเครนก็ drop ลงอย่างชัดเจนครับ อันนี้แอดมินก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ อาจจะเป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวลวงก็ได้ แต่ว่าที่ผ่านมาเราต้องยอมรับว่ากระสุนปืนใหญ่สนามนั้น ถือว่ามีความสำคัญกับยูเครนมากๆครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 17 พฤศจิกายน ทหารราบก็เสียชีวิตไปจำนวน 1,140 นาย รถถัง 27 คัน ยานเกราะ 11 คัน รถขนส่งทางการทหาร 17 คัน ปืนใหญ่สนาม 29 กระบอก โดรน 20 ลำ ระบบจรวดและลำกล้อง 3 ระบบ ถือว่ากองทัพรัสเซียนั้นสูญเสียหนักนะครับ ทั้งกำลังพลทหารเดินเท้าและรถถังถือว่าหนักจริงๆครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อเลยนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นข่าวดีของยูเครน โดยประเทศเนเธอร์แลนด์จะมอบความช่วยเหลือทางการทหารเป็นมูลค่ามากกว่า 2.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐแก่ยูเครน ในปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ซึ่งตามรายงานของรัฐมนตรีกลาโหมเนเธอร์แลนด์กล่าวว่าเนเธอร์แลนด์นั้นจะสนับสนุนยูเครนต่อไป นอกจากนี้พวกเขายังจะสนับสนุนการป้องกันภัยทางอากาศแก่ยูเครน โดยการฝึกนักบิน F-16 ให้ และจะส่งกระสุนและสิ่งของจำเป็นในการป้องกันตนเองไปให้กับประเทศยูเครนเพิ่มเติมอีกด้วย โดยเราจะเห็นได้ว่าชาติยุโรปหลายๆชาตินั้นก็จะยังคงสนับสนุนยูเครนต่อไป ทางนี้พวกเขาเองก็คงจะไม่อยากให้รัสเซียชนะสงครามในครั้งนี้นั่นแหละครับ ส่วนประเทศอังกฤษเอง พวกเขาก็ยังคงทำการฝึกนักรบยูเครนต่อไป เพื่อที่จะให้ยูเครนนั้นมีขีดความสามารถในการเติมกำลังพลเข้าไปในกองทัพเรื่อยๆ เพื่อให้ยูเครนนั้นสามารถป้องกันตนเองจากการรุกรานของรัสเซียได้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ